ประชาชนที่ติดเชื้อแล้วยังไม่มีอาการการแพร่เชื้อนั้นเกิดได้น้อยครับ ถ้าคนที่มีอาการเนี่ยแพร่แน่ๆนะครับ ยังโชคดีอยู่อย่างว่าคนที่แพร่เชื้ออันที่หนึ่งคือคนที่มีอาการ สอง คนที่มีอาการแต่ก่อนวันมีอาการสัก หนึ่งถึงสอง วันสั้นๆ อาจจะแพร่เชื้อได้บ้าง ส่วนคนที่ติดเชื้อโดยไม่มีอาการเลย โอกาสแพร่เชื้อต้องเรียกว่าน้อยมากๆถ้าเราเอาตัวเลขที่ทันสมัยที่สุดของวันนี้นะครับ
ครับ
เราก็จะพบว่าของไทยเราเนี่ยมีตัวเลขอยู่ที่เอ่อเพิ่มขึ้นผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย
ครับ
จากผู้ป่วยเดิมที่ติดเชื้อมี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด เนี่ยก็เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย เป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คิดเป็นร้อยละของการเพิ่มอยู่ที่ เก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนของเมื่อวานเรามีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ราย คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราดูย้อนหลังไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ เราจะพบว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่คิดเป็นร้อยละนะครับ จะอยู่ที่ค่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายแปลว่าอะไร ความหมายแปลว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ของไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในค่าเฉลี่ยคงที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่า สิบ วันจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ใช้เวลากี่วัน ในตอนนั้นเราจำได้ว่าผู้ติดเชื้อของไทยในช่วงที่เกิดเหตุการณ์เป็นกลุ่มใหญ่ของสนามมวย แล้วก็ผับบาร์ที่ทองหล่อ อัตราการติดเชื้อช่วงนั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทุก สามถึงสี่ วัน หรือพูดง่ายๆว่าจะเพิ่มขึ้นทุกวันวันละประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงตามที่มีการประมาณการในเดือนเมษาก็จะมีผู้ติดเชื้อถึง สามแสนห้าหมื่น คน ถ้า ถ้าเพิ่มทุก สาม วันนะครับ
ครับ
แต่ขณะนี้เราสามารถควบคุมได้ในระดับหนึ่ง ผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าทุก สิบ วันด้วยตัวเลขที่ผ่านมานะครับ ก็จะทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อที่ประมาณการไว้ สามแสนห้าหมื่น เนี่ยจะไปไม่ถึงตัวเลขนั้น คิดเป็นร้อยละเนี่ยลดลงไปอีก เพราะขณะนี้ค่าเฉลี่ยของโลกนะครับของวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยมีคิดเป็นร้อยละประมาณ เจ็ดจุดสามแปด ถ้าเราลงไปอยู่ที่ค่าเฉลี่ยของโลกหรือต่ำกว่าได้เนี่ยก็จะยิ่งทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อลดลงไปอีกครับจำเป็นจะต้องปูพื้นเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อ การมีอาการ การไม่มีอาการ การแพร่เชื้อสักเล็กน้อย เพื่อทำให้เข้าใจที่คำตอบที่จะตอบต่อไปนะครับ ความรู้ของระบาดวิทยา ของไวรัสนะครับที่เราใช้อยู่ขณะนี้เนี่ยเราใช้ของไวรัสเก่าที่เรารู้จักก็คือโคโรนาไวรัสเนี่ยเรารู้จักมาแล้วเนี่ยหกชนิดหกสายพันธุ์ด้วยกันไวรัสที่เกิดโควิดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นไวรัสลำดับที่เจ็ดต้องเรียนว่าเป็นไวรัสใหม่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมามีฐานหลักมาจากไวรัสหกพี่น้องเดิมซึ่งเรารู้เรื่องละเอียดแล้วนะครับเพราะเรารู้จักมาแปดสิบปีส่วนไวรัสใหม่เนี่ยเรากำลังค่อยๆทยอยรู้มากขึ้นเรื่อยๆแต่คิดว่าด้วยความที่ก็เป็นสายพันธุ์ตระกูลเดียวกันเนี่ยก็พอจะเอามาอนุโลมได้ดังนี้นะครับเวลามีเชื้อไวรัสระบาดในประชากรหรือประชาชนหมู่มากสมมุติว่ามี ผู้รับเชื้อไป ร้อยคนก็แล้วกันนะครับถ้าเราตรวจจะเจอการติดเชื้อวิธีตรวจมีสองอย่างก็คือตรวจหาเจอตัวไวรัสจริงๆกับตรวจหาภูมิต้านทานของเราที่มีต่อไวรัสนั้นจะมีคนแสดงอาการเนี่ยประมาณยี่สิบคนจากร้อยพูดง่ายๆว่ามีผู้ติดเชื้อร้อยคนจะมีอาการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้ที่ติดเชื้อแล้วมีอาการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับจะมีอาการ เล็กน้อยนะครับเพียงสิบหกคนหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้มีอาการแล้วก็มีสี่คนที่มีอาการเยอะจนจะต้องนอนโรงพยาบาล ตรงนี้เองทำให้สิบหกคนเนี่ยจากคนมีอาการยี่สิบคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ดูแลตัวเองที่บ้านได้ เพราะว่ายังไม่ต้องให้ออกซิเจนยังไม่ต้องให้เครื่องช่วยหายใจ มีเพียงสี่คนนะครับจากยี่สิบคนที่มีอาการเนี่ยจะต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็อาจจะต้องเข้า ไอ ซี ยู บางคนก็อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและในจำนวนนี้ก็จะมีผู้เสียชีวิตด้วยส่วนหนึ่งถ้าเราเร่งระดมตรวจ ผู้ติดเชื้อให้มากที่สุดเราก็จะมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่นที่เกาหลีใต้และสหรัฐ นะครับถ้าที่บ้านกักได้ไม่ดีก็ต้องมาหาที่รวมกันตรงกลาง อาจจะเป็นโรงยิมเนเซียมหรือจะเป็นโรงแรมหรือเป็น ที่ไหนก็ได้ ส่วนผู้ที่มีอาการเนี่ยก็จะไปอยู่โรงพยาบาลสนาม แล้วที่เหลือส่วนนั้นเข้าโรงพยาบาล การตรวจมีสองแบบครับ การตรวจอันที่หนึ่งคือตรวจหาไวรัสโดยตรง ที่เราเรียกว่า พี ซี อาร์ นะฮะ Polymerase Chain Reaction อันนี้ตรวจแม่นยำที่สุดว่าตรวจหาตัวไวรัสจริงๆนะครับข้อดีคือตรวจแม่นยำข้อด้อยครับเออตรวจได้ช้ามีค่าใช้จ่ายมาก ค่าใช้จ่ายก็เป็นหลักพันอย่างที่เราทราบแล้วใช้เวลาสำหรับการตรวจแต่ละคนเนี่ย สี่ถึงหก ชั่วโมงแล้วไปต่อคิวกันเนี่ยกว่าจะทราบผลก็ใช้เวลา สองสาม วันถ้าคนไข้เยอะนะครับอีกวิธีหนึ่งไม่ตรวจหาไวรัสโดยตรงเป็นการตรวจหาภูมิต้านทานต่อไวรัส เพราะว่าภูมิต้านทานจะมีลักษณะจำเพาะข้อดีคือตรวจได้เร็ว คือสิบนาทีสิบห้านาทีทราบผลเลยนะครับแล้วก็ราคาถูกอยู่ในหลัก สามร้อยบาทไม่เกินห้าร้อยบาท ข้อด้อยก็คือถ้าตรวจด้วย rapid test หรือตรวจแบบว่องไวเนี่ยนะครับ ต้องทราบนะครับว่าตรวจครั้งที่หนึ่ง ถ้ายังไม่เจอเชื้อและบอกว่าเป็นลบโทษไม่เจอภูมิต้านทานยังสรุปไม่ได้นะครับว่าท่านไม่ติดเชื้อ เพราะอาจจะเป็นระยะที่ภูมิต้านทานยังขึ้นไม่สูงพอที่จะตรวจพบ จำเป็นที่จะต้องตรวจครั้งที่สองครับ สำหรับคนที่ตรวจว่า ลบแล้วไม่มีนะต้องตรวจครั้งที่สองนะใช้เวลาห่างออกไปสักเจ็ดวันสิบวัน แล้วก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่เจอจึงจะยืนยันว่าเป็นลบ ถ้าเจอก็แปลว่าเขามีเชื้อน้อยๆแต่ตรวจหาภูมิต้านทานไม่เจออันนี้คือข้อด้อยของวิธีตรวจเร็วที่ราคาถูก ผลจำเป็นจะต้องตรวจสองครั้งถ้าบังเอิญเป็นลบประชาชนที่ติดเชื้อแล้วยังไม่มีอาการการแพร่เชื้อนั้นเกิดได้น้อยครับ ถ้าคนที่มีอาการเนี่ยแพร่แน่ๆนะครับยังโชคดีอยู่อย่างว่าคนที่แพร่เชื้ออันที่หนึ่งคือคนที่มีอาการ สองคนที่มีอาการแต่ก่อนวันมีอาการสัก หนึ่งถึงสอง วันสั้นๆอาจจะแพร่เชื้อได้บ้าง ส่วนคนที่ติดเชื้อโดยไม่มีอาการเลยโอกาสแพร่เชื้อต้องเรียกว่าน้อยมากๆแต่ถ้าเราอยากจะไปมองมาตรการเชิงรุกซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสีย มาตรการเชิงรุกก็คือหมายความว่าเร่งระดมตรวจประชาชนทั่วไป ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแม้ไม่มีอาการ จำนวนนับแสนแสนรายเหมือนที่เกาหลีใต้ทำและที่สหรัฐตอนนี้เริ่มทำนะครับอันนี้ไม่สามารถจะตรวจด้วยวิธีการตรวจหาตัวไวรัสได้เพราะว่ามันช้าและมีค่าใช้จ่ายสูงจะต้องตรวจด้วยการหาภูมิต้านทานซึ่งตรวจได้เร็วและค่าใช้จ่ายต่ำกว่า ซึ่งวันนี้อัตราการเสียชีวิตของประเทศไทยเนี่ยต่ำติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ การติดเชื้อเราเนี่ยอยู่อันดับที่สามสิบกว่าแต่อัตราการเสียชีวิตเนี่ยโอ้โหเราเราดีมากคือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อิตาลีสเปนเนี่ยเสียชีวิตเป็นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสามารถหาชุดทดสอบ ที่เป็นภูมิต้านทาน ผมก็เห็นด้วยนะครับที่เราจะเริ่มขยายการตรวจออกไปถึงประชาชนจำนวนมาก ออกไปบริการตรวจให้ตามหมู่บ้านตามตำบลได้เลย นะครับแล้วก็เมื่อเจอก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆก็จะทำให้อัตราผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และทำให้ระบบสุขภาพดูแลผู้ป่วยหนักได้อย่างดีลดจำนวนผู้เสียชีวิตลงได้อย่างมากครับ